สนับสนุนโดยธนชาตประกันภัย
Auto Report ของเรานะครับ วันนี้เราจะอยู่กับรถยนต์ Mercedes-Benz อีกคันหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Mercedes GLE สองห้าศูนย์ ดี โฟร์ แมติก ครับสำหรับ จี แอล อี คันนี้นะครับ หลังจากที่แปลงร่างมาแล้วนี่ก็เรียกว่าทำหน้าตาให้ทันสมัยขึ้นมาเป็นเป็น Familiar Look เดียวกับ Mercedes ใน generation นี้นะครับ ก็จะเห็นว่ารูปร่างหน้าตาของด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยนไปชัดเจนเลยนะครับ ก็ดูทันสมัยแล้วก็สวยสดงดงามนะครับ แต่ว่ามิติของขนาดต่างๆเนี่ยก็ยังคงความเป็นไซส์ เอส ยู วี ของ เอ็ม แอล อยู่นะครับ ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งก็คือกระจกบนหลังคาเนี่ยนะครับเป็น glass roof แล้วก็แหมเปิดกว้างได้เลยนะครับ อันนี้แหมดูเท่มากสำหรับเครื่องยนต์ที่ใส่ใน จี แอล อี คันนี้นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ซีซี นะครับแล้วก็ให้กำลังถึง สองร้อยสี่ แรงม้านะครับขับเคลื่อนถ่ายทอดกำลังด้วยเกียร์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเป็นเกียร์ เก้า สปีด ซึ่งบอกว่าพัฒนามาเรียกว่า Mercedes ภาคภูมิใจกับเกียร์อันนี้มากเหลือเกินนะครับก็น่าสนใจมากนะครับเรียกว่าจะสมบุกสมบันก็ได้จะ comfort นะครับขับในเมืองก็สบายนะครับส่วนใหญ่แล้วแต่ส่วนใหญ่จะว่าไปแล้วนะรถรุ่นนี้ก็ไม่ค่อยได้จะไปสมบุกสมบันอะไรมากมายนักนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเขาอยู่ในภารกิจออฟโรดนี่เขาก็สามารถไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับครับเดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นนะครับจากบรรณาธิการของนิตยสาร AutoBILD Thailand นะครับจะพูดถึงรถคันนี้ยังไงนะครับไปฟังกันดูนะครับ
D J One, Dale Papi.
This hit that ice cold Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot.
หากเราพูดถึง จี แอล อี คันนี้ครับก็คือ เอ็ม แอล คลาสตัวเก่านั่นเองครับดังนั้นรูปร่างทั้งหลายแหล่อาจจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากนัก แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือด้านหน้าซึ่งจะเป็น เอ่อ เขาเรียกรูปแบบใหม่ของเบนซ์ทุกโมเดล ต่อจากนี้ก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้หมด ส่วนเรื่องของการขับขี่นะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นรถเครื่องยนต์ตัวใหม่ สองจุดสอง สองร้อยสี่ แรงม้า ซึ่งต้องบอกว่าเป็น รถที่มีกำลังการขับขี่ค่อนข้างดี เพราะเรื่องของการโดยเฉพาะเรื่องของอัตราเร่ง เนื่องจาก แรงม้าที่มากขึ้นบวกกับ เกียร์ที่เยอะขึ้นคือจาก เจ็ด speed เพิ่มเป็น เก้า speed ซึ่งเป็นเกียร์ตัวใหม่ของเขาดังนั้นการขับขี่ต้องบอกว่าสามารถทำอะไรได้หลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องอัตราเร่งซึ่งสามารถเร่งแซงได้อย่างและความเนียนของการในการเปลี่ยนเกียร์นี้ต้องยอมรับว่าครับว่าเกียร์ตัวใหม่ของเบนซ์นี้เป็นอะไรที่ทำให้คุณสนุกสนานและขับเพลิดเพลินมากขึ้น ส่วนเรื่องของช่วงล่างนะครับ คุณสามารถเลือกการขับขี่ได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบ comfort แบบสปอร์ตแล้วก็แบบ sport plus รวมถึง eco นะครับซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้คุณเพลิดเพลินในการขับขี่ไม่ว่าจะขับในเมือง หรือการเดินทางไกล มันจะตอบรับการสนองในการขับขี่ของคุณได้หลากหลายนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันจะลงตัวในการขับขี่มากขึ้น ถ้าคุณเลือกในสิ่งที่เหมาะสมกับคุณ
Uptown funk you up. Uptown funk you up.
ต้องบอกว่า จี แอล อี สองห้าศูนย์ ดี เครื่องยนต์ดีเซลคันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับการใช้งานทุกรูปแบบ
นั่นก็เป็นความคิดเห็นและก็อีกมุมมองหนึ่งนะครับที่พูดถึง จี แอล อี คันนี้นะครับก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับและเมื่อพูดถึง จี แอล อี คันนี้นะครับก็จะมีคำถามออกมาว่ามีคู่แข่งในตลาดของเขาเนี่ยคันไหนบ้างหนึ่งเลยครับนี่คันนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า นะครับซึ่งมิติของขนาดแล้วก็เครื่องยนต์รวมไปถึงราคาราคาก็อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกันนะครับและอีกคันหนึ่งนะครับที่จะพูดถึงก็คือ Volvo เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ นะครับคันนี้ก็เรียกว่านะครับสำหรับในบ้านเรายังไม่ได้เปลี่ยนรุ่นใหม่นะครับแต่ว่ารุ่นใหม่ของ เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ นี่ก็มาถึงแล้วนะครับรูปขนาดเขาบอกว่าใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็เพิ่งได้รางวัล Car of the Year ที่อเมริกามาด้วยนะครับเอาละครับนั่นก็คือทั้งหมดของ Mercedes จี แอล อี คันนี้นะครับกับกุญแจคันนี้ด้วยค่าตัว ห้าจุดห้า ล้านครับน่าสนใจไหมครับ